สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอสตราดามุสเมืองไทยเตือน ครึ่งปีแรกหวั่นรัฐประหาร คำทำนายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ธุรกิจท่องเที่ยวอับเฉา ญี่ปุ่นขัดแย้งเกาหลี ยุโรปปั่นป่วน บ่งว่าการบริหารราชการแผ่นดินมีแต่อุปสรรคยุ่งยากเหลือประมาณ รัฐบาลล้มลุกคลุกคลาน เศรษฐกิจของประเทศถึงขั้นอันตราย ความเหลื่อมล้ำ ต่ำสูงของสังคมนั้น ความเห็นแก่ตัวของผู้ดีมีเงิน และการแสวงหาอภิสิทธิ์ของข้าราชการผู้ใหญ่เป็นแฟชั่น อันออกหน้าออกตาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน สังคมของเมืองไทยยังไม่ได้รับการผ่าตัดหลังจากนอนขึ้นเขียงรอคอยมานาน ทั้งนี้เพราะความเห็นแก่ตัวของเหล่าอภิสิทธิชนทั้งหลาย เป็นเหตุให้เหล่าปัญญาชนตระหนักถึงภัยอันใหญ่หลวงของประเทศชาติ ซึ่งถ้ายังขืนปล่อยให้สังคมดำเนินไปเฉกเช่นนี้อีก เหล่าคนยากจนหรือผู้ใช้แรงงานหาเช้ากินค่ำล้วนมีรายได้น้อยไม่สมดุลกับรายจ่าย ก็จะลุกฮือขึ้นมาจับอาวุธต่อต้าน อาจจะละเมิดกฎหมาย เกิดจลาจลประทุษร้าย ก่อความไม่สงบประเทศไทย นอกจากบ้านเมืองยังร้อนฉ่าแดงโร่อยู่เช่นนี้ ก็จะมีเหตุสำคัญอันพึงควรระวังเช่น อุบัติเหตุใหญ่ ภัยธรรมชาติ รวมทั้งประเทศในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์กับหมู่เกาะทะเลใต้ด้วย รัฐบุรุษคนสำคัญของชาติในยุโรป จักตกจากตำแหน่งหรือล่วงลับไป แม้ประเทศอิรักก็ไม่น่าวางใจนัก คำทำนายเรื่องร้ายเรื่องดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหลวงพ่อวราเตือนระวังภัยธรรมชาติ โรคอุบัติใหม่ พิธีกรได้ถามหลวงพ่อวราว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอะไรอย่างมีสติบ้างครับ หลวงพ่อวราตอบว่า พายุยังไม่หมด ยูเครน รัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามจากรัสเซียประเทศในแถบเอเชียอย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอก ที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไร เพราะประเทศของเรามีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐา ตอนนี้เป็นยุคแรก ต่อไปเป็นยุคสอง และต่อไปมีคนที่สาม มีอีกนะ เมื่อก่อนน่ะเรามีแปดพรรค จะมีเพิ่มเป็นสิบสองพรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอมสี่ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก ประเด็นถัดมา โรคอุบัติใหม่ มีโรคเพิ่มขึ้น เป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์ มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดนั้นก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบหนึ่ง แต่การเสียชีวิตจากโรคนั้น จะไม่เท่าครั้งนั้น แต่โควิดนั้นเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมาก เชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมอง ในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเรานั้นต้องป้องกันและรักตัวเอง หากเป็นอะไรนั้นควรไปปรึกษาแพทย์ ความคืบหน้า คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากอาจารย์โจ้ อานัท สันคชา โหราจารย์เปิดเผยคำทำนาย อิทธิพลจากราหูโยกย้าย ดวงเมืองบรรเทาเบาบางลง ภาพรวมดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเงินการคลังอ่วม เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทิศทางบวก มีการพัฒนาในเรื่องของกฎหมายต่างๆ มีความโดดเด่นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีเมษ เดินถอยหลัง พฤหัสบดี เกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม กฎหมาย กฎเกณฑ์ ระเบียบแบบแผน เป็นเรื่องของผู้ถือกฎหมาย พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ อยู่ในกลุ่มของจริยะโคจรทับลัคนา ตำแหน่งราชาโชค เดินถอยหลัง ส่งผลให้มีความผิดเพี้ยน ดังปรากฏข่าว มฤตยูเข้าไปราศีพฤษภ เป็นภพการเงินการคลัง มฤตยูเป็นดาวภัยอาเพศ อยู่ที่ไหนเหมือนสว่านเจาะรู อยู่ตรงไหนก็มีปัญหา การเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีจุดรั่ว จุดบอด พระราหูย้ายเข้าราศีมีนภพวินาศ ดวงกำเนิดมีพระราหูประทับตา ราหูโคจรประทับร่าง พระราหู ความหมายคือมัวเมา แต่ในคัมภีร์พระศาสนา พระราหูเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งที่ไม่ยึดติด ถ้าอยู่ที่ดี ราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ ดีในเรื่องของโลดโผนโจรทยาน ราหูส่งผลในเรื่องของการเสี่ยงการลงทุน ตีความหมายเด่นในเรื่องของการเข้ามาของนักลงทุนต่างชาติ เพราะในราหูมีพระพุธ พระศุกร์ เรื่องการเจรจาต่อรอง อิทธิพลพระศุกร์ เปรียบดังศิวิไล กระตุ้นเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ต่างๆ เรื่องการลงทุนส่งผลดีต่อการคลัง การค้าการขาย มีการติดต่อเชื่อมโยงจากแดนไกล ภูมิภาคโซนเอเชียลับๆ ไม่เปิดเผย เป็นปีที่เกิดโครงการใหญ่ๆ ต่างๆมากมาย แต่ส่อไปทางปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย เรื่องของภัยพิบัติต้องจับตา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องจับตาอาจเกิดภัยพิบัติอุบัติเหตุต่างๆ อิทธิพลจากพระเกศส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ ภาคพื้นบนถนน เกิดอุบัติเหตุใหญ่ต่อเนื่องดินถล่ม เกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออก อุบัติเหตุบนพื้นที่ ความคืบหน้า คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียว ฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายจากโหรฟองสนานจามรจันทร์ แม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤหัสบดีจรวงเล็บห้า เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภ ตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บแปด เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจร ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ด เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี วงเล็บมีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บศูนย์ เดินในราศีพฤษภมีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บแปด พฤหัสบดีวงเล็บห้า เป็นกาลกินีจร พระจันทร์วงเล็บสอง เป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม สองร้อยสี่สิบสอง ย่าง สองร้อยสี่สิบสาม ปี ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บหก พระอังคารวงเล็บสาม เป็นสีจร พระราหูวงเล็บแปด เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดในเมืองรัตนโกสินทร์มีดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตา ตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ ตายหมู่ เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอก ทั้งจากอุบัติเหตุ ร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดิน ในน้ำ ลม อากาศ ไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพ ที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพู เมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ปลายปีเกิดเหตุการณ์กราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ ปีต่อไปข้ามมาปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด